สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิปพิเศษ ที่เราจะพาไปเจาะลึกทุกประเด็นร้อนจากการกลับมาของสาวๆ BLACKPINK กับทัวร์คอนเสิร์ต Deadline และเพลงใหม่ล่าสุดที่ชื่อว่า Jump งานนี้บอกเลยว่ากระแสดุเดือดมากครับ บางคนก็ชอบสุดๆ บางคนก็บ่นกระหน่ำ วันนี้เราจะมาเล่าแบบครบๆ ทั้งบรรยากาศคอนเสิร์ตในโซล ความหมายของเพลงใหม่ กระแสตอบรับจากเกาหลีและต่างประเทศ รวมถึงมุมมองของแฟนๆ ทั้งที่รักและผิดหวัง พร้อมแล้วไปเริ่มกันเลย คอนเสิร์ตเริ่มต้นที่โกยางสปอร์ตคอมเพล็กซ์วันที่ ห้าถึงหก กรกฎาคมที่ผ่านมา คนมาดูเยอะมากกว่า เจ็ดหมื่นแปดพัน คน ถือเป็นการรวมตัวครั้งใหญ่ของ BLINK จากทั่วโลก และยังเป็นเวลากว่า สอง ปีที่สาวๆ ไม่ได้ขึ้นเวทีด้วยกันแบบเต็มทีม บรรยากาศวันนั้นคือแสง สี เสียง คือจัดเต็มครับ เริ่มต้นด้วยเพลงฮิตอย่าง Kill This Love Pink Venom และดูดูดู แล้วค่อยๆ ผ่าเข้าไปสู่โซโล่ของแต่ละคน แฟนๆ ที่ไปดูบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า เวทีอลังการมาก ทุกจังหวะทุกแสงไฟทำให้รู้สึกได้ว่า BLACKPINK ยังเป็นราชินีของเวทีอยู่แน่นอน เปิดตัว Jump เพลงใหม่ที่ไม่ธรรมดา เพลงนี้เปิดตัวสดครั้งแรกในคอนเสิร์ตที่โกยัง และยังไม่ได้ปล่อยเวอร์ชันสตูดิโอออกมา เพลงนี้มาแนวร็อกผสม อี ดี เอ็ม มีจังหวะเร็ว เสียงเบสหนัก ฟังแล้วรู้สึกได้ถึงพลังความเดือดของวง ทีเซอร์ก่อนปล่อยก็แอบหลอนๆมีคำว่า do not jump กระจายอยู่ตามโซเชียล กับคลิปสั้นแค่ สิบเจ็ด วินาที ที่ปิดท้ายด้วยเสียงพูดคำว่า jump แบบลึกลับมาก ทำเอาแฟนๆตื่นเต้นกันทั้งโซเชียลเลยครับ แต่พอเพลงจริงเปิดตัว กลายเป็นว่าแฟนๆ แบ่งออกเป็น สองขั้วเลยครับ ฝั่งแฟนต่างประเทศนี่คือชอบมากจริงๆ หลายคนบอกว่าเพลง Jump คือพลังงานบวกที่สาวๆ เอากลับมาแบบเต็ม max เลย ฟังแล้วรู้สึกสดชื่น มีแรงบันดาลใจ เหมือนพลังงานของวงในช่วงแรกๆกลับมาอีกครั้ง แถมยังมีหลายเสียงชมว่าเพลงนี้สดใหม่ ไม่ซ้ำกับอะไรที่เคยทำมาก่อน พวกเขาชอบตรงที่เพลงมีความกล้า กล้าที่จะทดลองอะไรใหม่ๆ ไม่ยึดติดกับสูตรเดิมๆของ K-pop หรือสไตล์ของวงในอดีต แต่ยังเป็น BLACKPINK อยู่นะ แต่เหมือนเป็นเวอร์ชันใหม่ที่โตขึ้นและมั่นใจกว่าเดิม หลายคอมเมนต์บอกว่า นี่แหละคือสิ่งที่เราอยากเห็นจากสาวๆ พลัง ความกล้า และความเป็นตัวเองที่ชัดเจน แต่ฝั่งเกาหลีนี่คือเงียบสนิทเลยครับ เรียกได้ว่าเงียบจนแอบตกใจ เพราะปกติเวลา BLACKPINK comeback ทีคือฮือฮามาก แต่คราวนี้หลายคนในฟอรัมดังของประเทศเกาหลี กลับแสดงความคิดเห็นแบบงงๆครับ มีคนบอกว่าเพลงนี้ฟังแล้วไม่รู้จะรู้สึกยังไง หรือถึงขั้นบอกว่าไม่มีเสน่ห์แบบ BLACKPINK ที่เราคุ้นเคยเลย บางคอมเมนต์คือแรงมากครับ เช่นบอกว่าเพลงนี้คือเพลงเกรด B ซึ่งในความหมายของคนเกาหลีนี่คือเพลงที่ไม่ใช่ตัวท็อป เป็นเหมือนเพลงรอง เพลงที่ไม่ได้ตั้งใจทำออกมา หรือบางคนก็พูดตรงๆว่าเป็นเพลงแย่ แต่ฮาประมาณว่าไม่รู้จะชมหรือจะขำดี ที่แรงสุดคือมีคนตั้งคำถามว่า นี่คือสิ่งที่พวกเราได้รับหลังจากสาวๆ หายไปนานจริง ๆ หรอ นี่คือเพลงที่สาวๆ มารวมตัวกันอีกครั้ง หลังจากได้ทำงานกับค่ายเพลงระดับโลกเนี่ยนะ โอ้โห ฟังแล้วคือแบบใจบางแทนเลยอะเพราะมันสะท้อนว่าแฟนคลับเกาหลีใต้ยังมีความคาดหวังกับสาวๆ สูงมากครับ และพอเจออะไรที่ไม่ตรงใจ ก็พร้อมจะแชร์ความรู้สึกกันตรงๆเลย แต่ก็ต้องยอมรับนะว่าคนเกาหลีเขาให้ความสำคัญกับ sound และอัตลักษณ์ของวงมาก ถ้าอะไรที่ฉีกไปเยอะเกินไป โดยเฉพาะกับวงระดับตำนานแบบนี้ มันก็อาจทำให้แฟนๆ บางกลุ่มรู้สึกไม่ชอบหรือไม่อินได้เหมือนกัน และแน่นอนว่าจนทำให้เกิดดราม่าบนโซเชียลมีเดียได้เลยทีเดียวครับ โอ้โห ในโซเชียลเกาหลีตอนนี้คือร้อนระอุมากเลยแหละครับ มีคนบ่นกันหนักมาก เรื่อง setlist คอนเสิร์ตที่ออกมาซ้ำกับทัวร์ก่อนหน้า เหมือนเอาเพลงเดิมๆมาเล่นวนไปวนมา ซ้ำไปซ้ำมาไม่มีอะไรใหม่ หรือบางคนก็ว่ารีมิกซ์เพลงก็ไม่ค่อยต่างจากเดิมเท่าไหร่ เลยทำให้รู้สึกเฉยๆไปหน่อยครับ ยิ่งไปกว่านั้นหลายคนพุ่งเป้ามาที่ค่าย YG บอกกันแบบตรงๆเลยว่า ค่ายทำเพื่อเงิน หรือขายแนวเดิมวนไปวนมา ซ้ำไปซ้ำมาอยู่แบบนั้น ไม่คิดจะลงทุนอะไรเลย ทั้งๆที่สาวๆแต่ละคนมีศักยภาพมากๆ ค่ายไม่มีความพยายามสร้างสรรค์อะไรใหม่ให้แฟนๆได้เห็น ซึ่งคำพูดแบบนี้ในวงการเพลงเกาหลีมันแรงมากครับ แฟนๆดูเหมือนจะรู้สึกผิดหวังกับสิ่งที่ได้เห็นในตอนนี้ แต่ก็หันมาดูฝั่งต่างประเทศ คือบรรยากาศคนละเรื่องเลยครับ Twitter กับ YouTube คือปังสุดๆ คลิปการแสดงเพลง Jump ก็ถูกแชร์กันรัวไม่มีหยุด เหมือนแฟนต่างชาติยังรักและ support สาวๆ แบบเต็มที่สุดๆ ใครไปอ่านคอมเมนต์ฝั่งอินเตอร์ จะเห็นเลยว่าเขายังแฮปปี้กับเพลงใหม่ และชื่นชมในพลังและความสดใสที่วงส่งออกมา คือแบบรักไม่เปลี่ยนเลยจริง ๆ ความน่าสนใจของการแสดงครั้งนี้ มันไม่ได้มีแค่โชว์เพลงอย่างเดียวนะครับ แต่มันคือเป็นเหมือนสัญลักษณ์ของการเปลี่ยนผ่านที่สำคัญมาก เพราะเรารู้กันว่าสาวๆแต่ละคน ช่วงนี้ก็ไปทำงานเดี่ยวของตัวเองมานานแล้ว ต่างคนต่างมีสไตล์และภาพลักษณ์ที่ชัดเจนเป็นของตัวเอง แต่พอมารวมกันในทัวร์ครั้งนี้ เราจะเห็นได้ชัดเลยว่าทั้ง สี่ คน มีสไตล์ที่ดูโตขึ้น มีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้น รวมถึงทัศนคติที่ดู professional และพร้อมรับมือกับเวทีใหญ่ ๆ แบบนี้ได้ และที่สำคัญคือพลังบนเวทีของแต่ละคน มันส่งต่อกันได้ดีมาก มันเลยทำให้การแสดงครั้งนี้รู้สึกเต็มไปด้วยพลัง และเป็นการกลับมารวมตัวกันที่ดูสมบูรณ์แบบกว่าเดิม เหมือนว่าทั้ง สี่ คนมาเจอกันในเวอร์ชั่นที่โตขึ้น พร้อมจะโชว์อะไรใหม่ๆ และเป็นทีมที่แกร่งขึ้นจริง ๆ แต่ก็น่าเสียดายมากๆครับที่การไม่ลงทุนของค่าย เน้นขาย playlist บน loop เดิมๆ จนทำให้คอนเสิร์ต drop ลงครับ ตอนนี้เรามาฟังความคิดเห็นจากสื่อต่างประเทศ เกี่ยวกับการคัมแบ็กของพวกเธอในครั้งนี้ครับ ทันทีที่มีการหลุดคลิป sound check ซึ่งเผยให้เห็นว่าสาวๆกำลังซ้อมเพลงเก่าๆ ที่เคยใช้ในทัวร์ก่อนหน้านี้ ซึ่งก็เป็นเพลงฮิตตลอดกาลของวงแหละนะ แต่พอใช้วนซ้ำกันหลายครั้งเข้า มันก็ทำให้แฟนๆ บางส่วน และสื่อเริ่มตั้งคำถามขึ้นมาว่า หรือมันคือการ rerun จากทัวร์ที่แล้ว ความเห็นในโซเชียลบางกระแสก็แรงใช้ได้เลยถึงขั้นมีคนพูดว่า ถ้าไม่มีอะไรใหม่ให้แฟนๆ ได้เห็นแล้ว จะดีกว่าไหมถ้ายุบวงไปเลย ซึ่งสื่อจึงวิจารณ์การคัมแบ็กของสาวๆ ว่าแฟนๆ โดยเฉพาะในเกาหลีใต้มักจะให้ความสำคัญกับความสดใหม่ และการพัฒนาแบบชัดเจน ไม่ใช่แค่เรื่องเพลงนะครับ รวมถึงโชว์ แสงสี setlist ทุกอย่างทำให้แฟนบางคนเริ่มตั้งคำถามว่า เราจะได้เห็นอะไรใหม่ๆ ในคอนเสิร์ตรอบโลกครั้งนี้ของสาวๆ หรือไม่ นอกจากการแสดงในรูปแบบเดิมๆ อย่างไรก็ตามเสียงชื่นชมจากสื่อสำหรับการแสดงบนเวทีของทุกเธอก็มีมากมายเช่นกันครับ ถึงแม้ว่าจะโดนกระแสดราม่าจากรูปแบบการแสดงคอนเสิร์ตที่ซ้ำกับครั้งที่แล้วก็ตาม สื่อชื่อดังฝั่งอินเตอร์กล่าวว่า ช่วงโซโล่ของลิซ่าในเพลง New Woman และ Rockstar มีการใช้กล้องหน่วยกำกับทิศทางบนเวที และแดนเซอร์ที่ช่วยให้โชว์ของเธอดูสมบูรณ์แบบและเป็นร็อกสตาร์เต็มตัว K-pop Map ยกย่องว่าลิซ่าคือดาวเด่นบนเวที ที่ผสมผสานความแข็งแรงและ Precision อย่างลงตัว ถ้าไม่มีเธอคงทำให้คอนเสิร์ตครั้งนี้น่าเบื่อ แหล่งข่าวเวียดนามกล่าวว่า คลิปวิดีโอบนเวทีของลิซ่าถูกแชร์อย่างถล่มทลายจนกลายเป็นไวรัลบนโซเชียลมีเดีย และชื่นชมว่าเธอผสมความน่ารักกับความเซ็กซี่อย่างมีมิติ
ลิซ่าได้รับคำชมอย่างมากจากสื่อสำหรับการแสดงและการแดนซ์ที่ทรงพลังและมีเทคนิคสูง โดยเฉพาะในเพลง Jump ที่ผสมผสานสไตล์ฮิปฮอปและสตรีทแดนซ์ได้อย่างลงตัว สื่อชมเจนนี่ว่าสามารถโชว์พลังเสียงและการแรปที่มั่นคงในเพลงกลุ่มและโซโล่อย่างยอดเยี่ยม บางสื่อรู้สึกว่าโชว์ของเจนนี่มีการ play safe และยังไม่สุด โดยคาดหวังให้มีความหลากหลายมากขึ้นในอนาคต สื่อชมเสียงร้องเพลงที่มีอารมณ์และพลังของโรเซ่ ความสนุกของเพลง เอ พี ที ทำให้คอนเสิร์ตนี้มีรอยยิ้มเพิ่มมากขึ้น ในขณะที่บางสื่อวิจารณ์การแดนซ์ของโรเซ่ว่าขาดความหลากหลายและเสน่ห์ และคาดหวังให้เธอมีการพัฒนาในเวทีต่อไป จีสุได้รับคำชมว่า เธอคือพลังแห่งความงามที่มั่นคง ถึงแม้การแสดงบนเวทีของเธอจะขาดความหลากหลาย แต่ก็ไม่ถึงกับแย่เมื่อมองภาพรวม สื่อยังมีการทิ้งท้ายว่า โดยรวมแล้วการแสดงของ BLACKPINK ในการเปิดทัวร์ที่โกยังสเตเดียมถือเป็นการกลับมาที่น่าประทับใจของวง แต่ก็ยังมีพื้นที่ให้พัฒนาและปรับปรุงในอนาคต เพื่อให้แฟนๆ ได้รับชมการแสดงที่ดีที่สุดจากวงที่พวกเขารัก และคงต้องติดตามต่อไปว่า บนเวทีอื่นๆ จะมีอะไรแปลกใหม่หรือไม่ หลังจากที่พวกเธอได้ร่วมงานกับค่ายเพลงระดับโลกกันมาแล้ว ซึ่งควรที่จะมีอะไรที่แปลกใหม่กว่านี้ ตอนนี้เรามาฟังความคิดเห็นส่วนใหญ่จากชาวเน็ตกันบ้างครับ ชาวเน็ตส่วนใหญ่ชื่นชมพลังและเทคนิคการแดนซ์ของลิซ่าที่เต็มไปด้วย energy หลายคนบอกว่าลิซ่าเป็นแม่เหล็กของเวทีที่ดึงดูดสายตาและสร้างพลังบวกได้ดีมาก มีเสียงชมว่าลิซ่าพัฒนาทักษะเต้นและแสดงออกได้ดีขึ้นกว่าเดิมอย่างเห็นได้ชัด ชาวเน็ตชื่นชมรูปลักษณ์ของเธอบนเวที ไม่ว่าจะเป็นการแต่งหน้า ทรงผม หรือแม้กระทั่งชุดที่สวมใส่ ว่าเป็นลุคที่ยอดเยี่ยมและลงตัว ชาวเน็ตพูดถึงเสน่ห์บนเวทีของเจนนี่ ทั้งในด้านการร้องและการแรป โดยเฉพาะเสียงที่มั่นคงในเพลงโซโล่และเพลงกลุ่ม บางคนบอกว่าอยากเห็นเจนนี่โชว์ความหลากหลายของการแสดงมากขึ้น จีสุได้รับคำชมเรื่องคาริสมาที่สง่างามและมั่นใจบนเวที ชาวเน็ตหลายคนชอบเสียงร้องที่มั่นคง และอารมณ์ที่ถ่ายทอดผ่านเพลงโซโล่ของเธอ มีบางเสียงบอกว่า เธอควรเพิ่มความหลากหลายของสเต็ปแดนซ์เพื่อเพิ่มความน่าสนใจบนเวทีมากขึ้น โรเซ่ได้รับคำชมเรื่องเสียงร้องที่ไพเราะและมีพลัง รวมถึงการถ่ายทอดอารมณ์ที่ลึกซึ้งในเพลงโซโล่ ชาวเน็ตชื่นชอบความเป็นธรรมชาติ และความใส่ใจในรายละเอียดของโรเซ่บนเวที และเพลง เอ พี ที สนุกมาก สรุปภาพรวมจากชาวเน็ต โดยรวมแฟนคลับและชาวเน็ตเห็นตรงกันว่า สาวๆ มีเสน่ห์และจุดเด่นที่แตกต่างกันบนเวทีทำให้โชว์ของแต่ละคนมีความหลากหลายและน่าติดตาม แต่ก็มีข้อเสนอแนะในเรื่องการเพิ่มความหลากหลายของโชว์ และการแดนซ์ในบางคน เพื่อให้เวทีสมบูรณ์แบบยิ่งขึ้นในอนาคตครับ และพวกเธอกำลังจะเดินทางไปโชว์อีกหลายเมืองใหญ่ ๆ ทั่วโลกเลยนะ ทั้ง แอล เอ นิวยอร์ก ปารีส ลอนดอน โตเกียว กรุงเทพ รวมแล้วมีถึง สามสิบเอ็ด รอบการแสดงเลยทีเดียว เรียกได้ว่าคุ้มมาก ๆ สำหรับแฟน ๆ ที่รอติดตาม และสำหรับใครที่ยังลังเลกับเพลง Jump ผมแนะนำให้รอดูเวอร์ชันสตูดิโอที่จะปล่อยออกมาอีกที อาจจะทำให้ความรู้สึกของคุณเปลี่ยนไปได้เหมือนกัน เพราะบางทีเพลงเวอร์ชันโชว์สด กับเวอร์ชันสตูดิโอมันก็ให้ feel ที่แตกต่างกันมากๆนะครับ และที่สำคัญเลยคือ BLACKPINK ไม่ได้กลับมาแค่เพื่อโชว์เพลงใหม่เท่านั้น แต่พวกเธอกลับมาพร้อมยุคใหม่ ที่มีโอกาสจะเปลี่ยนบทบาท และทิศทางในวงการเพลงไปตลอดกาล ใครที่ติดตามวงนี้อยู่ จะเห็นเลยว่าทุกก้าวของพวกเธอ คือเรื่องใหญ่และน่าจับตามองเสมอ แล้วคุณล่ะ ชอบเพลง Jump หรือเปล่า คิดว่าทัวร์ Deadline จะปังขนาดไหน มาแชร์ความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ รออ่านคอมเมนต์ของทุกคนอยู่ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณที่รับชมและติดตาม